นั่นยังไม่สน เอาแล้ว
อืม
อ๋อ
อุ้ยมันดึงต้นไม้แล้วอ่ะ
มีปืนแม่
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยตีกันแล้วอ่ะ
แล้วป้าคนนั้นนั่นแกก็ไปลุกไม่กลัวลูกหลงหรอ
ว่ามันต้องมีอุ้ยปืนปืน
ว้ายมีปืนด้วย
มันต้องมีอะไรกันแน่เลยเด็กมันเยอะแม่งเด็กนักเรียนตีกัน เหี้ย
มีคนโดนยิง
ยิงปืนด้วยน่ะ
อุ้ยโดนใคร
เอา เออมีดเมื่อเต็มเลยมีคนโดนยิงนี่หว่า
อุ้ยโดนน่ะ อุ้ยแม่ตำรวจอะ
ไม่แจ้งตำรวจกันวะ
โอ้น่าโดนน่ะ โดนตรงไหนอ่ะ
ไม่แจ้งตำรวจอะไรชิบหายพอดีเดี๋ยวตายห่า
เออ
ที่สี่ น้องช่วยเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยค่ะในช่วงขณะที่เกิดเหตุที่เด็กนักเรียนไล่ตีกันค่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ประมาณ4 โมงหนูนั่งอยู่ในร้านเสริมสวยอะค่ะร้านตรงข้ามใช่ไหมแล้วก็ตอนแรกมีกลุ่มมีขับมาก่อนสองคันมาวนหน้าซอยแล้วก็จอดประมาณสามคนคันละสามคน
ค่ะ อืม อืม
เสร็จแล้วเขาก็เหมือนมองตอนแรกหนูก็ถามพี่ที่เขาเปิดร้านเสริมสวยเขาบอกว่ากลุ่มข้างในก็นั่งเป็นอย่างเงี้ยประจำอยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็เหมือนจอดหนูก็เหมือนคุยกันในร้านว่าเขาจะตีกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่น่าตีหรอกไม่น่าตีกันหรอกมันมานั่งกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
สักพักหนึ่งก็คนที่ขับน่าจะเป็น X Max มั้งคะมอไซค์
อืม
X Max สีน้ำเงินก็เหมือนถือมีดแล้วก็วิ่งออกไป
อืม
วิ่งออกไปแล้วก็เหมือนไปยืนคุมกันก่อนพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะตามคลิปแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนมีอีกคนนึงก็วิ่งมาดึงกระถางต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเข้าไปรุมตอนแรกกลุ่มนั้นก็แบบก็เหมือนชุลมุนอ่ะพี่แล้วก็เห็นมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
อืม อืม อืม
ใช่แล้วก็พากันวิ่งออกมาแล้วก็คนเจ็บน่าจะอายุ15มั้งคะที่เหมือนถามกันอะไรเงี้ยก็โดนยิงเข้าแก้มขวาแล้วก็ฟันแตกใช่เขาก็พากันไปโรงพยาบาลเองเลย
อืมยิงเข้าแก้มขวา
ใช่
แล้วก็เขาก็
เขาก็พากันไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลกันเองโรงพยาบาลเองที่
ตอนว่าไปกับเองใช่ แล้วก็ประมาณชั่วโมงนึงก็มีตำรวจมา
อืม ที่โดนยิงนี่คือผู้ชายใช่ไหมเป็นเด็กนักเรียนที่ไหนพอรู้ไหม
ใช่ ผู้ชายค่ะอายุ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ทราบว่าเด็กเรียนที่ไหน
อืม อืมแต่เป็นเด็กนักเรียน
ใช่
อืม
อืม แต่ก็มากันเยอะนะ
ใช่น่าจะมากันประมาณ10
อืม
คนได้มั้งคะอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าพวกนั้นเขานั่งกันก่อนแล้วนั่งกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
อืม นั่งกันตรงไหนคะท้ายซอย
ข้างในซอยใช่ท้ายซอยอะค่ะ
อืมอืมอืมแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยประมาณกี่คันทั้งหมด
มอไซค์น่าจะมาประมาณ3 คันได้มั้งคะ
สามคันอืม คือซ้อนกันมาอาสามอาสามมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่แล้วก็พากันลงสมุนอีกก็คันแรกมาก็ถือมีดลงไปก่อนแล้วก็อีกคันหลังตามมาก็มีปืนเหมือนควักปืนออกมายิงกัน
อืมอืม อืม
ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ในร้านเสริมสวยค่ะตรงข้ามซอยเลย
อืม
ไหนเขายิงกันตรงไหนอ่ะ
อืม
ซอยข้างหน้าเลยค่ะ ข้างหน้ามันจะเป็นซอยข้างหน้า
รู้
ใช่
รู้สึกไงเราตอนนั้นตกใจป่ะ
ก็ตกใจมีเด็กอยู่ในร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีลูกค้าอยู่ด้วยคนหนึ่งอยู่ในร้านก็ประมาณ4
อืม
คนได้ไหมคะมีเด็กคนหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืน
อ๋อมีปืนด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่
ดังกี่นัดอะครับ
นัดเดียวค่ะแล้วเขาก็เหมือนแยกกันมาเลย เหมือนน่าจะโยนมีดเข้าไปนะคะเพราะเห็นคนล้มด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอเสียงปืนดังเสร็จเขาก็เหมือนพากันรีบวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับวนไปเลย
อืม
อืม แล้วก็แยกย้ายกันไปเลย
ใช่ค่ะใช่ น่ากลัวค่ะพี่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมมันก็เกิดแบบว่าคนอื่นเขาโดนลูกหลงเพราะว่ามันก็มีแบบว่าคนสัญจรผ่านไปมาอะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม
อืม
อยากฝากให้แบบว่าไอ้นี่กันด้วยอะค่ะ มันเป็นพื้นที่สาธารณะอะเนาะ
อืม
หายเลย
อืม
หายเลย
เอาคุณยายคะในช่วงที่เกิดเหตุนะคะที่เด็กนักเรียนไล่ตีกันเนี่ยคุณยายอยู่ที่บ้านไหม
ไม่ได้ตีกัน
ยายไม่ได้ตี
มันเด็กนักเรียนน่ะกำลังเขามาทำกันบ้านกันที่นี่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เขากำลังจะกลับบ้านกันแล้วเขานั่งรอจะกลับบ้านแต่ไอเนี้ยกลุ่มวัยรุ่นน่ะมันมีวนเวียนอยู่ข้างหน้าปากซอยก็เลยบอกว่าอย่า
ค่ะ วัยรุ่นเนี่ยคือนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งไหม
นั่งเรียนอีกกลุ่ม
น่าจะใช่อีก
อ๋อ
หนึ่ง
กลุ่มหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งกลับให้รอกันก่อนแล้วเขาก็ถือดาบกันวิ่งเข้ามา
อืม โอ
อืม
้
ก็บอกว่าตำรวจมาตำรวจมาเขาก็ไม่สนเขาก็วิ่งเข้ามาจะ
อืม
อืม
ทำร้ายในนี้
อ๋อ จะทำร้ายเด็กข้างในบ้านของเราเลยที่เข้ามาทำการบ้านอยู่ในบ้านพี่นี่นะ
อ่า
อ
ใช่
อืมืและทีเนี้ยได้ข่าวมาว่ามีเด็กที่ได้รับบาดเจ็บด้วยอะ
ม
มีค่ะ
พี่ โดนยิงหรือว่าไง
ก็อยู่โรงพยาบาลบางบัวทองครับ
โดนยิงใช่ไหมคะ
โดนยิง
เออโดนยิงเข้าตรงไหนคะพี่
อืม
ไม่รู้
ถ้า
โดนยิงใน
เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าโดนเข้าฟันนะ
โดนเข้าแก้มเหรอแก้มขวาไง
อืม
ไม่ต้องไปถามที่นู่นแหละ
เป็นปืนอะไรพอทราบ
อืม
เราก็ไม่เห็น
ไหมพี่
อืม
น่าจะเป็นลูกซองสั้นน่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เราก็ไม่เห็น
ยิง
อืม
เพราะเราอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ใช่ไหมยิง ยิงตรงเข้ามาหรือยิงขึ้นฟ้าหรือยิงมีการขู่อะไรก่อนนั่นนะไหมพี่
เปล่ายิงขึ้นลำแล้วก็ยิงเลย
อ
อื
ื
ม
ม
ก็
คนที่โดนยิงนี่ฝั่งของพี่ไหมพี่ฝั่ง
ใช่ครับก็เขาวิ่งหลบกันน่ะ
อ๋อ
อืมอืม
เขากำลังจะตีกันเขากำลังวิ่งเข้ามาทำร้ายกัน
เด็กๆมันวิ่งลง
อืมอืม
แล้วก็วิ่งหลบกัน
อืม
อืมและน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่คือเรียนโรงเรียนไหนคะพี่กลุ่มที่เข้ามาทำงานทำกันบ้าน
โอ้ต้องไปถามเขาว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกันผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะ
คือเพื่อนของลูกพี่ใช่ไหม
ใช่
โอ
อืม
เป็นรุ่นขอ้งหลาน
อ๋อเพื่อนของหลาน
ใช่ครับ
คือมาทำการบ้านที่บ้านพี่เนี่ยนะ
ใช่
เมื่อตอนเย็นนี่อยู่กันกี่คนครับพี่
อืม
ก็หลายคนนะเขามาเดี๋ยวเขาจะสอบกันน่ะเขามาติวกันน่ะ
อืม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 
อืม
เรากำลังจะเตรียมกลับกันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พวกนั้นก็มาอยู่ไหนหน้าปากซอย
ช่วงประมาณกี่โมงพี่
สี่โมง
4 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมอืม
สี่โมงสี่โมงกว่าๆนี่แหละกำลังจะกลับกันแล้ว
อืม
นักเรียนเขาติวกันเสร็จแล้วเขาเตรียมกันตัวเสร็จแล้วเขากำลังจะกลับกัน
อืม
ของพี่มองดูประเมินของน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่ขับเข้ามานี่ประมาณสักกี่คนอ่ะพี่
แล้ว โอ้เยอะนะ เงินน่าจะ10 กว่า
โอ้
สิบกว่าที่เห็น ที่เห็นอยู่หน้าปากซอยอะนะมีมอเตอร์ไซค์มา10
อืม
อืม
กว่าแต่วิ่งเข้ามาสามคน
อืม
ถือดาบมาสองคน
อ๋อคือมาปิดซอยเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
ก็เลยออกกันไม่ได้
อืม
ก็เลยนัวกันตรงนี้เลย
ก็เลย ใช่ก็น้องผู้หญิงบอกว่าไม่มีเรื่องอะไรกันไม่มีเรื่องอะไรกันกลับไปเขาบอกให้เขากลับไปเขาก็ บอกตำรวจมาตำรวจมาเขาก็ไม่สนเขาก็วิ่งเข้ามาทำร้ายคน
อืมก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
และที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาในบ้านพี่ด้วยไหม
ไม่อยู่หน้าถนน
ก็วิ่งอยู่หน้า
เนี่ยเขายิงเลือดนู่นละ
หน้าถนน
โอ้นี่เลือดเหรอ
แล้วก็มีคนหนึ่งก็ขึ้นชักปืนออกมาแล้วก็ขึ้นลำแล้วก็ยิงเลย
ยิงเลยนี่ยิงที่หน้าบ้านพี่ตรงเนี้ยนะ
โดย ใช่โดยไม่สนใจว่า
เด็กมันนั่ง
มันจะอะไรกัน
อยู่แถวนี้
โอ้มีทั้งคุณยายทั้งเด็กนะพี่นะ
ใช่
โอ้
นี่ไงให้พี่เขามาชี้หน่อย
ยายไม่ได้ออกหรอกเด็กๆก็ไม่ได้ออก
อืม
พี่ออกมาชี้
ตรงนี้ครับ เขาก็ยิงมานี่เลยครับ
ไม่นี่คือน้องมันโดนยิงตรงนี้ไหม
ก็โดนยิงตรงนี้ครับแล้วก็เลือดก็กำลังจะพาโรงพยาบาล
อืม
เลือดมันก็หยดตรงนี้
อืม
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้
พี่ขอกล้องหน่อยได้ไหม
ต้องไปถามที่น้องชายเขาอะครับถามที่ตำรวจนะครับ
ไม่ใช่กล้องเนี่ย ก็ตรงนี้จับไม่ถึงเหรอ
ครับให้ข้อมูลไปที่ตำรวจหมดแล้ว
ไม่มีคนยิงนะ
มันไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็อย่ามาทะเลาะกันมันไม่ ได้มีอะไรอ่ะ
อืม
มีอะไรก็มาคุยกัน บอกให้คุยกันก่อนเขาก็ไม่คุยเขาวิ่งเข้ามาทำร้ายแต่ว่ามันไม่รู้สาเหตุจากเรื่องอะไร
อืม
อืม
ก็ยังไม่ได้สืบถามหลานไงครับเขาก็ไปโรงพักไปโรงพยาบาลกัน
อืม
ตอนนี้
อืม
อืม
ครับ
เราก็อยู่ตั้งแต่ในบ้านเราก็ไม่
ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ต้องไปโรงพยาบาลกับที่บ้านครับ
คุณ คุณย่าตกใจไหมครับ
ตกใจที่เห็นเขาบอกว่า มียิงปืนยิงปืนคนเจ็บยายก็โอ้โหขาเครื่องสั่นหมด
มาอยู่ นี่ประตูก็ออก
อืมไปอยู่กับหลานด้วยนะเด็กด้วยนะคุณย่านะโอ้
อ่า เหนื่อยเลยอ่ะ
ด้วยหางไอ้นางก็ทำไมหาไม่ต้องเดี๋ยวโดน
อืม
แล้ว
ตีเลย
อยากจะได้กล้องวงจรอย่างนี้เลยที่โดนยิง
ไม่ต้อง ไปกัดคน
ยายไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ
ต้องไปขอที่ เดี๋ยวมีปัญหาให้เขาไปเคลียร์กันก่อนครับ อยากมีปัญหา ที่ว่า ครับ
อืม อ๋อมันเฟี้ยงที่มันไปเอากระถางต้นไม้นี่ข้างนอกตรงข้างนอกนะพี่นะ
ข้างนอกเห็นคนข้างนอกเขาบอกว่าข้างนอกนะครับ
อืม
อันนี้ก็ฟังจากเขามาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วข้างในนี่มันไม่มีกระถางต้นไม้มีของข้างนอก
ครับบอกว่าหยุดตำรวจมาแล้วก็มาวิ่งเข้ามาเลย
อ่า มันไม่ฟังพี่เลยอุตส่าห์พี่บอกมาแล้วให้หยุด
ไม่ฟัง แล้วก็บอกว่ามันพอมันชักปืนมาบอกว่าอย่ายิงมันยิงมันขึ้นลำแล้วมันก็ยิงเลย
โอ้พี่ไม่กลัวพี่ไม่ตกใจโอ้มันไม่กลับมาส่อง
มันไม่ ได้ทันตกใจ
อืม
พอมันถือปืนชักมาแล้วมันก็ยิงเลยอ่ะมันจะทันตกใจยังไงอ่ะ
อืม
พอตก
พี่อุตส่าห์เตือนมาแล้วด้วยบอกมาแล้วด้วยนะ
ใช่ เขากล่าวว่าจะเดินออกไปแล้วเดี๋ยวว่าจะคุยเห็นเขามีเสียงดังกัน
อ๋อ
ถ้าไปดูในคลิปอ่ะแม่ไอ้ผู้หญิงอ่ะใส่เสื้อชมพูเขากำลังห้ามอยู่
อืม
กำลังจะเพิ่มไปห้ามอีกคนหนึ่ง ว่าอย่ามีเรื่องกัน
ที่เกิดเหตุคือเขาเรียกว่าซอยอะไรพี่
มากันกี่คนอ่ะพี่
มากี่คนครับห้าหกคันได้นะครับ
อืมอ๋อ
ห้าหกคันนี่คือมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
มอเตอร์ไซค์หมดเลยครับ
อืม
มีเสียงปืนมีอะไรบ้างอ่ะพี่ปึ๊
ไม่มีนัดหนึ่งนัดหนึ่งครับได้ยินเสียงนัดหนึ่ง
อืมได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง
ครับ
มอเตอร์ไซค์มาห้าหกคันเหรอคะ
ไม่ต่ำกว่าห้าหกคัน
ไม่แต่ห้าหกคันคือซ้อนกันมาสองคนอย่างเงี้ยเหรอ
สองคนสามคน
สองคนสามคน
สอง
มีแต่เด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอจะทราบไหมสาเหตุอะไรกันอ่ะพี่พอ
ผมว่าน่าจะ คอมเมนต์กันมาก่อนนะ
อืม
เพราะว่าถาม
น่าจะคู่อริกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ถามจากร้านข้าวต้มนะเขาบอกว่ากลางคืนก็มาจะมีก่อเหตุตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออก็เลย
มานัดกันเหรอพี่หรือยังไงนัดมาเจอกัน
มันนัดกันเพราะว่าต่างคนต่างพวกเยอะ มันนัดกันนะ
อืม
ข้างในนะครับ
อ๋อวิ่งผ่านหน้าบ้านพี่เลย
หน้าครับ
อืม
ผมก็แนะนำให้ไปให้ขอดู